ปูเอา เอาทับปูเอา เอาทับปู
ว่าบ่ใส่บ่ใส่เห็นบ่
นี่ นี่ เออ อุ้ย อุ้ย
ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ
เจ้า
ดู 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 เห็นปู่เข้ามา เห็นปู่เข้ามา ไปย่างเข้าไปเล่นนำหลานมัน
เสื้อมัน
ไผสิใส่ โอ้ย เพิ่นอยากใส่เสื้อให้หลานเพิ่น ไปเอาเสื้อมาให้ใส่แม่ ชุดเขียว ยังไม่ได้ใส่ชุดเขียว ดู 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 เขาไปเล่นกับปู่แล้ว เขาไปเล่นกับปู่แล้ว เอา เอา ปู่ไปหาแล้ว เอา เอาเล่น เออ เออ จับหัวละ จับหัว นี่ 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 เอา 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 ไผสิสู้กัน เอา เอา ไผสิชนะ นี่ สู้จันเจ้าก็บ่ได้ นี่ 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 เย่ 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 เขาเคียดให้ปู่เขาติ ฮะ เคียดให้ปู่ติ บ่พาพ่อเขามาหาหลายมื้อแล้วเด้ อี เบิ่ง เบิ่งก็ออเซาะ เบิ่งก็ออเซาะ
มื้อนี้บ่
บ่หาว
บ่หาว มื้อนี้บ่หาว
สิอยากนอนละวะ
ต้องนอนละวะเจ้า
เอาเซาะ เอา
นอนหลับจะสิใส่ชุดใดใส่ชุดเดียวนอนได้เครื่อง
อุ้ย อุ้ย นี่ นี่ นี่ว่าเขาบ่หาว เอาเบิ่งติ เขาว่าเขาบ่หาว
โอ้ ได้กระโปรงหมอลำมาแล้ว
ดู ดูชุด ดูชุด เอาเบิ่ง ว่าปู่เพิ่นสิใส่ได้บ่ เอาบ่ยอม เอา
หมอลำซิ่ง
เอาแม่ไพก็ซอยกันใส่
มัดหม่องใดล่ะ
เขาให้ใส่หู
โอ้
โอ้ย โอ้ย หาหม่องใส่ให้หลานก็บ่พอ บาดเฮ็ดจังไดเอา ปาด
เอาถ่ายเอาแล้วคลิปเดี๋ยวก่อนสิถ่ายเอาด้วยกัน
เอาถ่าย ฟ้าวถ่าย ฟ้าวถ่ายว่าติละเนาะ
บ่แม่น 3 วินะ ชุด 3 วิ
เออ ก็ถ่ายเอา ถ่าย
เอาถ่าย
ถ่ายนำกัน
เอาถ่ายนำกัน
เอ้ย อุ้ย คือเป็นตาฮักดีแท้มื้อนี้ อย่าฟ้าวย่องเพิ่นเด้อ <laughs> อย่าฟ้าวย่อง อย่าฟ้าวย่อง นางสิงามให้เบิ่งมื้อนี้
อันนี้เขาผูกตรงไหนอะ
เขาผูกใส่ไอ้ตูด
อ๋อ ข้างล่าง
ผูกใส่หาง
ใส่กับหัวเลยเจ้า
เออ น่ะ เอาซะมา
อย่าไปใส่หูติละ มัดใส่คอเงาะติละ โอ้ย มื้อนี้เป็นอันอิหยังเกาะ
หมอลำซิ่ง
เป็นหมอลำซิ่ง อุ้ย เบิ่งขาผุ่น เบิ่งขา
ใต้ท้องไม่มัดเหรอ
มัดยังบ่ได้ได้
ยกเตะ เตะอยู่
แม่ไม้พัชรีบ่นี่ คือเป็นหยัง อันนี้หยังเกาะ
เป็นน้องเพลงติละ
หยังเกาะ
บ่เป็นดอกไม้พัชรี
โอ้ แม่
ฮะ
ว่าแต่จันตะโคลบ
โอ้ย บ่เอาเด้อจันตะโคลบนั่น
อันนี้ตรงกลาง
ตรงนี้ต้องใส่ตูดเฟิร์น
ไอ้บ่จะใส่กินกระโปรงแม่บ่เจ้าหูตะเปิดจังสิกิน
ใส่หาง
เอออันนี้โอ้ตัวนี้มัน
กระโปรงนี่
โอ้ย
ขาดแล้วตัวนี้มันยุ่งสีนอน
ห่วย
มัน
แม่แม่จะของใส่บ่ถึงสี
มันอยู่อย่างนั้นแหละ
นี่ ค่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งผู้ชมค่ะผู้ชม
อะไรตรงนี้
โอ้ย
ผู้ชมหลายเถอะเด้อใส่สุดให้จันเจ้านี่ ท่านผู้ชมเยอะท่านผู้ชมเยอะแต่เบิ้งเบิ้งสิใส่ขาหลังปูว่าทับปูเอาทับปูค่ะทับปูเอา
เจ้าเจ้าเจ้า
มึงไงจะมึง
เฮ้ยทับปูเอา
เจ้า
เอ้ยเหยียบเอ้ยทับนอนทับอีหลีค่ะนอนทับอีหลี
มันยังปด มันยังปด
พนวดพนวด
เดี๋ยวมึงจะนอนหนึ่งมึงนี่
หลานสาวพนวดให้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
บ่แม่นเจ้าต้องมัดข้อมันจังสิ
มันมาแล้วมันไม่มี
อันนี้
งาม
แค่สั้นพอไม่ต้องใส่หลายปานนั้นดอกวะ
พ่อนี่ไง นี่
เออ
มัดข้อเอา
นี่ก็ตัวนี้ใส่หูเลย
บ่มันบ่งาม
ไม่รู้
อันนี้ก็ใส่การคือกันแต่ปล่อยมันไว้นะ
เพิ่นเอามาทำนี่เพิ่นเอามา
เย้
นี่มันหลาย
ทำเห็นบ่ท้อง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 กับปัน
แม่เจ้ามา
อะยางเบิ้งบานยางเบิ้งลูก
เดิน ไปโชว์ ไปโชว์แม่แป้งไปโชว์แม่แป้ง
อะยางเบิ้งลูกยางเบิ้ง
สาวลำวงเด็สาวลำวงจึง
โอ้ยบ่ไปบ่ไปบ่ไป
จึงไปไปไป
ก็ยังว่าใส่ชุดปุ๊บนอนเลย
นอน
โอ้
เอ้ยนอนนอนโอ้ยเขาไม่ได้ใส่สุดอันนี้โซ่เด้อก็ใส่สุดนอนค่ะใส่สุดนอน
มามาเจ้ามาเจ้าเจ้าเจ้า
ชุดนอนไม่ได้นอน
เออ
เจ้า
อีหยังวะแต่อีหยังเอามายุ่งมายัง
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีหยัง
ถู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 
เจ้ามาพี่
ถู ถูไปหาปูเร็ว
มาพี่พี่พี่
บ่งุนงิดสุดงุนงิดสุด เอาอีหยังดอกมาใส่ให้
หมอลำจริง
อุ้ย
เฮ้ยหมอลำจริงเนาะ
โอ้ย
ชุด
โอ้ย
หลุด
มาพี่เจ้า
แม่เกด แม่เกดไปใส่อีกแล้ว
บ่เพิ่นใส่ให้บ่ถึงนั่นเนาะ
บอกว่าไปมัดคอ
เอา
หมอลำจริง
โอ้ยโอ้ยจักคนว่าเจ้าอีหยังมาใส่ให้ดอก
เอาอันในหูออกข้องคอสันตัว
สาวหาเครื่องเลย
เนาะ
เออนั่นแหม่เออนั่นโอ้ยปูกับใส่
ปูนี่
มันมัดยากเนาะ
ชุดให้หลานกับบ่เป็นที่เรา
มันแม่น
แต่คือจังมีแต่ลูกสาวอยู่
พอแต่ก็อยู่
มันมัดยากก็เลย
มีแต่ลูกสาวกับมีแต่ผู้ชายเนาะ
ใส่ชุดให้ลูกหลานสาวก็อ้าปากว่า
หลานสาวเพิ่นก็นิ่งๆ
อันนั้นอยากได้หลานใต้
ท่านผู้ส้มหลายค่ะท่านผู้ส้มหลายเพราะว่าใส่สุดให้จันเจ้านี่ต้องใส่
แล้วเสียงมันนี่มัน
พลังงานหลายค่ะใส่พลังงานหลาย
อันนี้หลาน
อุ้ย
อันนี้
อย่านะเจ้า
เจ้ามามามา
ต้องช่วยกันค่ะร่วมด้วยช่วยกัน
เดินเดินเดิน
ตะเบิ้ง หลานลูกสาว
เดิน
เห็นบ่บานนี่งามก็เก่าบ่
เพิ่นเด้อ
ว่าไปวะ
โอ้ยงามงามเมื่อมื้อนี้ได้ใส่สุดบ่
เดี๋ยวกับเอฟซี
พี่
ยาง
อยู่ข้างๆหลายเนาะก็
มาพี่
FC อยู่หลายปานนี้สิไปใส่
ไปเร็ว
เออแม่น FC หลาย
ก็ไป
มาพี่มาพี่
FC หลายจันเจ้าบอกว่าสิอวดท่านผู้ชมก่อนวน
โอ้ เล่นเล่น
แล้วสองเส้นนั้นมันคืออะไรไม่เข้าใจ
ไม่รู้คือกัน
บ่มันสิใส่ตรงท้ายมันสิหลุดอีกแล้วบ่นั่น
บ่บ่บ่
เฮ้ยบ่ได้ใส่
ไม่ยุ่งฉันละ
อย่าจับแห้งหลายแม่
เนาะ
เขาหักกองเองเขาหักกอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
อุ้ยนอนอีหลีโอ้ยใส่สุดนอนติลูก
้
โอ้ยคลิปนี้ใส่แล้วนอน
บ่แม่นใส่สุดนอนใส่สุดนอน
โอ้ใส่ชุดนอน
บ่แมนคือปืนมันมากว่าจะใส่ชุดได้เป็นชั่วโมงใส่เสร็จปุ๊บว่าจะวิ่งนอนเฉยนะ
เออใส่เสร็จแล้วก็นอน อุ้ยอุ้ยเอาหยังใส่ให้เพิ่นว่าย่ำใดสิออกย่ำใดสิออกอุ้ยไปอวดแม่แล้วค่ะไปอวดแม่แล้วเอาไปแม่ซอยถอด
เปิดกระเปิงเปิดกระเปิงแม่แม่จะดึงให้
บอกอีแม่ว่าสั่นเพิ่นใส่หยังให้ อุ้ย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 ว้า
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยเบิ่งเบิ่งอุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอ้ เจ็บบ่
เป็นจังไดเป็นจังไดอย่าโซ่อย่าโซ่ อย่าโซ่เครียดให้แม่แก้ติ
เขียนให้พ่อพ่อฝุ่น
แม่แก้สิโทษ อุ้ยจะเฮ็ดอิหยังจังสั่นเฮ็ดอิหยัง
เลยออกอีกแล้วพุ่น
อุ้ย อุ้ย
ชุดนี้ยัง
ว่าแม่นใส่สุดไหนคือเซ่หลังตั้งหลังตั้งจังซี่มื้อนี่
ชุดเดียงคือเอากล้วยเอาหยังมาสร้างว่ามีหัวนั่นเอาขึ้นสร้างแล้ว
ชุดเอียงติ อื้อ
นั่น
อื้อ
คืออวยแห้งแท้
อื้อ อื้อ
พี่ลบมาเด้อ
บ่เฮ็ดให้สุดหลุดนะเอาถูลาถู เอาถูโอ้ยเป็นตาหักกระดอลูกปีกแมลงคับอย่างดีเด้นี่นะ
คุณจะติดใจอันนี้เดี๋ยวมาเบิ่งไปเก็บ
หึเพิ่นมักสุดสีแดงติ
ชุดสีแดงใส่แล้วเนาะเนาะ
สุดนี้ใส่กะนอนคือเก่าตัว <laughs>
ชุดสีเขียวใส่แล้วแล่น แต่เบิ่งชุดสีขาวใส่แล้วเนี่ยจังได๋
บ่แม่น สุดสีเขียวใส่แล้วหาวได้นี่เนาะพุ่นเบิ่งที่ละหาวดองดองดองอยู่พุ่นพุ่นหาวดองดองหาวดองดองอื้ออื้อ
กับแม่งครับเนาะ
อะเต้นลูกเต้นเต้นเออเออเออ
บ่พูดทั้งแยง
โอ้ยจักเล่นอีหยังดอก
ทั้งแยง
เอ้ยจะแม่นม่วนคักเนาะ ก็ว่าเป็นโตตลกตีเพิ่นสิว่าติเนาะ
สวยค่ะสวย
ใส่สุดให้ข่อยแล้วบ่หัวขวนข่อยนี่
สวยมากค่ะหญิง
ชุดใหม่เอา อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆ เออ คืองามเลยตัวนี้
เอาเขาบอกว่า
เป็นนางฟ้าเลยที่นี่
โอ้ย เทวดาของแม่
รวมด้วยช่วยกันเอาสิเป็นจังได
โอ้ พญพด
โอ้
พญพดถูก
โอ้
เอาทับทับทับปูเอาเอาทับปูเอา
เอา
เอาทับปู
เอา ขาหักเด้อ
ว้ายจ้าแม่โอ้ยแม่ก็ว่า
ไปมาบ่ได้
เอา ชุดแรกอันนี้ชุดแรก
อันนี้เออนี่ชุดแรกนี่ใส่ชุดสีขาวละหาวขาวนี่นี่
ชุดแรก
อันนี้ชุดขยี้
หาวดองดอง
อันนี้ชุดขยี้
ทั้งหมดไอ้ตอง
บ่แม่นอันนี้น้องเพลงคือน้องอุ๋งอิง
ขาหลังเขาหนาเขานึกว่าได้เงินอย่าง
มาหันก็จะมาเป็นหนังใส่ชุดนี้
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาให้เรียบร้อยเบิ่ง
แต่เราใส่ใจทองขาหานั่นนะลูก
มันใส่บ่ได้เลยแต่ปวด
ได้ได้ได้
ได้อยู่แต่
อันนั้นพอได้ปัว
ได้อยู่
ใส่ชุดไหนว่าบ่ใส่บ่ใส่เห็นบ่
นี่ นี่เอออุ้ยอุ้ย
อ้าว
เอา
เฉียดแห้ง
ถ้าเบิ่ง
โอ้ยบาปูเห็นยังดอกนี่นี่นี่เอ้ยเอ้ย
นี่ นอนเลยง่ายดีไม่ต้องใส่
เอ้ย
มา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 พอแล้วมามามา
โอ้ยคนหัวอะไรก็เก็บท้อง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาปลดออกปลดออก
โอ้ยจันเจ้าเอ้ยมันเป็นตัวตลกเลยเนาะหลานเนาะ
อันนี้คือกางเกงดีแท้เอลี่นแท้นี่
แมน
พูดพูดไม่เก็ตว่าหยังมั้ง
เอลี่นแท้นี่
ฮะ
ใส่สุดมาแล้วค่ะใส่สุดมาแล้วนางบ่ยอมค่ะนางบ่ยอม
เออนี่แหละคืออยู่ตัวนี้ดักไปแยงอยู่
ถอดบ่ออกบัดนี้
ว่าคืออีตัวละเนาะ
ตาชุด บ่ชุดนี้ใส่แล้วงามเด้ตาหักชุดนี่
สีงามดีเนาะ
แม่ชีวิตไว้ให้ยังหางเนี่ยแม่ไปเทียบไว้
แมน ชุดนี้สวยค่ะสวย
ได้เยอะมันอยู่ได้บ่ถอดมา
ไง
โอ้
ใส่แล้วถอดบ่ออกบาดนี่
ย
ใส่ได้ก็ถอดบ่ได้แล้วเด้อ
เมื่อยล่ะไม่ใช่บอลเมื่อยแล้ว
แมน
เอา
ได้อย่าดิ
จันเจ้าเฮ็ดเส้นกับจันเจ้าเฮ็ดเส้น
มันหัดแล้ว
โอ้มันนี่ไว้นะ
เอาทองออกติล่ะ
เอา
เอาทองออกบาดนี่เอาขึ้นทั้งเทิง
โอ้ย ใส่ชุดให้ก็ไปอัน
ออกลบ
ออกรบแท้เนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
จริงๆเลย FC บอกว่าคือมันใส่ชุดมาเตะหนูใส่ไหน
ขนาดหมูหลายปานนี้ขนาดโอ้ยอย่าดึงลูกอย่าดึงติล่ะถอดออกแล้วอย่าดึงอย่าดึง
เอาไปสองหูน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาไว้ซองหูต้อนรับ FC
หูเดียวก็พอแล้ววะ
เฮ้ยถอดแล้วลูกถอดแล้วถอดแล้วเออมีแห้งแล้วมีแห้งแล้วอู้บ่ยอม
เรียบร้อยแล้ว เครียดเลย
เมื่อยไม่ใช่บอลเมื่อยย้อนเด้
เออเครียดเครียด
ใส่ชุดเขียวเพิ่นมัก
อ
เครียด
สีเขียวเพิ่นมักสีเขียว
บ่เป็นคนมักสีแดง
แม่นบ่
อืม
ใส่สีเขียวเป็นใส่สีขาวไปคือลายส้นผักลายส้นเนี่ย เออ
เอ้ยสักสั้นหนึ่งสองสาม
ขอย่านลูกทับเอานึงเนี่ยนะขอย่านลูกทับอีก
อื
บ่จังซี่
มนี่แม่นี่แม่
มันเล่นยังสี่ละ
ลูกทับอีกรอบนึง
โอ้ย โอ้ยพะเยพบ
โอ้ยเพิ่นหักปูเพิ่นแห้งค่ะเพิ่นแปนเพิ่นเฮ็ดปูเพิ่นล่ะเพิ่นไปโอค่ะไปโอ
โอ้ย
ไปโอปูล่ะค่ะไปโอไปอ้อนปูแล้วบอกว่าจันเจ้าขอโทษ
พะเยพบอุ้ม ล้างแยงอุ้มได้นั่นเอาอุ้มขึ้นมาอันนี้ครับ
บอกว่าจันเจ้าขอโทษปู ปูจันเจ้าขอโทษ จันเจ้าบ่ตั้งใจ เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ได้พอแล้ว
Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องพลายทองคำด้วยนะค
แน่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 บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ้ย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 
ะ รักพี่ทองคำน้องน้อยแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ